ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพและเพื่อนๆสมาชิก ที่รักทุกคน สำหรับ วิดีโอต่อไปก็เป็นตอนต่อ จากเรื่องราวในคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องที่ว่า เพื่อนเป็นเปรตครับ คนเราไม่ได้แปลว่าจะตายตอนแก่เสมอไปนะครับ แป้งมันเจออะไร มาบ้างก็ไม่รู้ดิฉันว่าการตาย ไม่ใช่การจบ แค่การเปลี่ยนภพไปสู่ ของคนที่ไม่มีร่างกาย เสวยบุญชดใช้กรรมที่เคยทำและก็หมุนเวียนไป ไม่เคยหยุดตามกาลเวลาโลกดิฉันชวนเจนกลับสงขลาด้วยกันเพื่อจะไปเรียนต่อแต่เจนยังทำใจไม่ค่อยได้ น้ำตาปริมๆดวงตาอยู่ตลอด เจนไปไหว้ลาแม่และญาติญาติของแป้ง เพื่อขอตัวกลับสงขลาไปเรียนพร้อมกัน แม่ของแป้งว่าแป้งเช่าบ้านอยู่ที่หาดใหญ่มีทรัพย์สินต่างๆที่เป็นของแป้งอยู่ขอให้แม่ไปหารถไปขนของกลับด้วย เจนมีกุญแจบ้านอยู่ นี่เจนก็จากหาดใหญ่มา2 วันแล้ว ห่วงหมาของแป้งที่รออยู่ที่บ้าน เรากลับมาหาดใหญ่ด้วยกัน ดิฉันแวะไปส่งเจน สอบถามว่าอยู่คนเดียวไหวนะ มีอะไรให้โทรมาก็แล้วกัน เจนว่าอยู่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวเองจะแวะไปดูหมาที่บ้านแป้งก่อนดิฉันเลยขอตัวกลับสงขลา เจนโพสต์แจ้งข่าวว่าการเสียชีวิตของแป้ง ในวัน ตั้งแต่วันแรกที่รู้แล้ว แต่พวกเพื่อนและทีมงานของแป้ง ก็ได้แค่มาแสดงความเสียใจในหน้าเฟซ แต่ก็ไม่ได้ไปเผาศพหรืออะไรเพราะไม่มีใครรู้จักครอบครัวของแป้ง และคงไม่ว่างที่จะไป เจนแวะไปที่บ้านเช่าของแป้ง ตอนนี้มันเงียบเหลือเกิน เจ้าของไม่ได้กลับมาแล้ว เจนเป็นธุระให้ทีหลังจากที่แป้งเสียชีวิต เจนไปแจ้งข่าวเจ้าของบ้านว่าแป้งเสียชีวิตแล้ว จะขอคืนบ้านเช่า แต่ขอรอให้พ่อแม่ของแป้งหารถมาขนของก่อน ซึ่งเจ้าของบ้าน ก็ตกใจ และ เพิ่งคุยกับน้องแป้งเมื่ออาทิตย์ก่อนเอง ในวันที่เผาศพแป้ง เจนบอกว่าเจนเข้าไปในบ้าน และในวันนั้นเพราะห่วงหมา เวลาปาเข้าไป2 ทุ่มกว่าๆแล้ว กรงหมาที่อยู่กลางบ้านมันยังคงสวย คงอยู่สบายดีแต่พอเห็นเจนเข้า หมาก็ดีใจตะเกียกตะกายกรงร้องไห้ดีใจ เจนบอกว่า พอเห็นหมาดีใจเจนก็น้ำตาไหล มันจะรู้ไหมหนอว่าเจ้าของของมันไม่ได้กลับมาหามันอีกแล้ว เจนเองก็ จะเอาไปเลี้ยงก็ไม่ได้เพราะที่หอเขาห้ามเอาหมาขึ้น แล้วก็ไม่รู้ พ่อแม่ของแป้งจะทำยังไงกับมัน เจนนั่งเล่นกับมันเอาอาหารเอาน้ำให้มัน ของในบ้านทุกอย่างยังอยู่ปกติเหมือนวันที่แป้งออกจากบ้านไป วันนั้นมีสองห้องบ้านนั้นมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำและ มีห้องครัวอยู่ด้านหลัง เจนเข้าไปในห้องนอนของแป้ง เธอเข้าไปนั่งดูอะไรหลายๆอย่างทั้งเสื้อผ้าเครื่องสำอางเอกสารหนังสือรูปถ่าย ยิ่งดูก็ยิ่งร้องไห้ ร้องไห้ไปคนเดียว แล้วก็นอนเกลือกกลิ้งไปมาบนที่นอนนุ่มๆที่นอนที่เพื่อนเคยนอน เคยเอาหมอนมาตีกันหดหู่เศร้าหมอง ไม่เคยคิดเลยว่าต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ การพลัดพรากจากลาไม่หวนกลับทิ้งไว้แค่ข้าวของตอนมีชีวิตให้ดูต่างหน้า เกลือกกลิ้งไปมาน้ำตาไหลอยู่ พอเพลียเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เจนบอกว่าตอนเผลอหลับไปในบ้านของแป้งเพราะคงเพลียจากการเดินทาง แต่ต้องตื่นลืมตาเพราะ มีเสียงดังงิ่งงิ่งงิ่งขึ้นมา เจนลืมตาตกใจจำได้ว่าตอนเข้ามานอนเล่นอยู่นั้นเธอเปิดไฟในห้อง แต่ทำไมตอนนี้มืดสนิทใจเริ่มวิเวกวังเวง ใครปิดไฟนึกในใจ เสียงหมา อาการหมาดีใจเหมือนตอนที่เห็นเธอเดินเข้ามาเลย เจนนอนลืมตาฟังเงียบๆเสียงหมาปลอมด้านนอก ยัง เสียงดังและแสดงความดีใจไม่หยุดเจนเริ่มคิดไปต่างๆนานา ขนเริ่มลุก ใจนิ่งคิด หรือจะเป็นขโมยเอ๊ะ ไม่ใช่ถ้าคนแปลกหน้าหมาก็คงจะเห่าตามสัญชาตญาณของมัน แต่อาการดัง งี้นี้ด้วยความดีใจนี้ ก็คือหมาตัวนี้จะดีใจต่อเมื่อเจอกับเจ้าของของมันคือแป้ง พอคิดเจนเสียวสันหลังขึ้นมาทันทีไม่กล้าจะเปิดประตูออกไป เจนก็เลยดึงผ้าห่มมาคลุมโปง นอนพนมมือบอกกล่าวแป้งว่าอย่าโผล่มานะ กูกลัว นอนใจเต้นรัวๆลืมพนมมือใต้ผ้าห่มอยู่พักใหญ่ เสียงหมาปลอมก็เงียบไปก็ดีใจขึ้นมาหน่อย ค่อยๆมุดผ้าออกมาห่ม ออกมาดู ทีนี้เจน คือกลัวเพื่อนตัวเองขึ้นมาเลย เนี่ยคนเราตอนเป็นๆนะต่อให้รักกันขนาดไหนแต่พอสิ้นลมหายใจ ไปก็ไม่อยากจะเจอหรอก เจนบอกตอนนั้น เจนคิด อยู่อย่างเดียวก็คือแป้งกลับมาบ้านของตัวเองแน่ๆเผลอๆอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองตาย พอลุกขึ้นมาก็คลำจะเปิดไฟ สวิตช์ก็อยู่ลักษณะกดเปิดไม่ได้กดปิดแต่ไฟดับสงสัยหลอดไฟคงเสียไปเอง ก็เลยรีบเปิดประตูห้องนอนออกมา ค่อยๆ กระดึบกระดึบมาทีละนิดมองตรงไปที่กรงหมา หมามันก็นอนของมันเป็นปกติไม่มีทีท่าอะไรแจนก็รีบเดินเร็วๆๆ ปิดไฟแล้วออกจากบ้าน ปิดไฟแล้วออกจากบ้านมาตอนกลางดึกเลย ดูเวลาในโทรศัพท์ตอนนั้นเกือบเที่ยงคืนไปแล้ว พอขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ได้ก็บิดออกมาเลย พอพ้นเขตรั้วบ้าน หันไปมองบ้านแจน บอกเลยตอนนั้นรู้สึกกลัวมากเพราะไฟในห้องนอนที่ปิดเมื่อกี้ตอนนี้มันเปิดอีกแล้ว แจนไม่เอาแล้วไงคือเธอคิดว่าแป้งอยู่ในบ้านแน่ๆ ก็เลยรีบหนีตอนนั้นกลัวแป้งมากกลัวจะมานั่งซ้อนท้ายมากๆถนนค่อนข้างจะโล่งพอดี ตอนดึกๆ พอวันรุ่งขึ้นแม่ของแป้งโทรมาบอกว่าเสร็จจาก พาแป้งไปลอยอังคารแล้วจะเอารถมา เคลียร์ข้าวของที่บ้านเช่าของแป้ง ก็อีกสัก 4-5 วันเนาะขวากเจนแวะไปดูแลบ้านกับหมาของแป้ง อย่างที่เคยกล่าวถึงให้ด้วย เดี๋ยวแม่ จะพามาเลี้ยงเอง เจนรับปากแต่ก็ ในใจคิดถึงความกลัวไปแล้วไง กลัวเปิดประตูบ้านเข้าไปเจอแป้งนั่งยิ้มอยู่ที่โซฟาในห้องรับแขก เจนจะทำยังไง แต่เจนก็ข่มใจ ไปดูให้นะ แต่ไม่กล้าเข้าไปห้องนอนเหมือนเมื่อวาน เข้าไปเอาอาหารเม็ด ให้น้ำหมาปลอมแล้วเสร็จแล้วก็ออกมาไม่กล้านั่งเล่นอยู่ด้วยเจนบอก ตอนนั้นอาหารปลอม เจนก็นั่งแบบ ตอนให้อาหารปลอมเจนก็นั่งแบบมองไปด้านหลัง หน้าบ้านตลอดไม่ค่อยกล้ามองไปทางด้านหลังเพราะกลัวเจอ เหมือนในหนังผีที่เคยดู ที่ผีชอบเดินโผล่มาในที่มืดๆหลังบ้านซึ่งเป็นห้องครัว ทีนี้ช่วง 4-5 วันนั้นเจน ก็ไม่ได้เจออะไรเลยแปลกๆอีกจน วันที่พ่อของแม่แป้งเอารถมาขนของ แป้งกลับไปที่พัทลุงก็โทรมาให้เจนนำทาง เพราะพ่อแม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เจนก็รีบไปช่วยเก็บของของแม่ของแป้งแล้วก็ถามเจนว่า เสื้อผ้าเครื่องสำอางของแป้งลูกจะเอาไว้ใช้ไหม แม่เอาไปก็ไม่รู้เอาไปทำอะไร ไม่เป็นไรนะคะแม่ ไม่เอา เอาไปให้พี่สาวแถวๆบ้านเขา ใช้ของแป้งเถอะมันแพงทั้งนั้นเจนไม่กล้าใช้ จริงๆก็กลัวมากกว่า ทรัพย์สินของแป้งที่เก็บไว้ในบ้านไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะรถยนต์ ก็เละไปแล้ว เหลือแต่มอไซค์กับเงินในบัญชีของแป้ง มีเงินเก็บหลักหลายแสนบาทจากที่เห็นตัวเลข แล้วก็ ตุ้มหูสร้อยคอแหวนและ ของที่เก็บไว้ในลิ้นชักอีกมากมายแม่ของแป้งก็เก็บไปร้องไห้ไปเพราะคิดถึงลูก ตอนเป็นแป้งถึงจะดื้อจะเถียงกับแม่ทุกคำแต่แม่ก็รักแป้ง ทุกอย่างที่เป็นของแป้ง ถูกเก็บออกมาจากบ้านหมดในวันนั้น รวมทั้งหมาปลอมด้วย เหลือไว้แค่บ้านแห่งความทรงจำ หลังจากวันนั้นมาเจนไม่ได้กลับมาที่บ้าน หลังนั้นอีกเลยแต่ก็แอบเศร้าเวลาเจอเพื่อนที่มหาลัย ที่รู้ข่าวเข้ามาแสดงความเสียใจถึงการจากไปของแป้ง โดยที่ไม่ได้ทัน เอ่ยวจีร่ำลาใดๆ เจนคิดถึงว่าเรื่องของมันคงจะจบตรงนั้น ข้าวของทุกอย่างทุกชิ้นคงจะเป็นของแป้งเจน ก็พาแม่มาเก็บกลับพัทลุงไปหมดแล้ว แป้งจะได้กลับไปอยู่บ้านเสียทีไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีกแล้วเนาะ แต่เจนดัน ฝันเห็นแป้งเจนตกใจกลัวก็รีบมาหาดิฉัน ในเช้าของวันที่ขวัญเห็นนั่นเลยเพราะเจนรู้ว่า ตัวดิฉันไม่ค่อยกลัวอะไรเรื่องพวกนี้ เพราะ เป็นคนที่ประสบเจออะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆมาตั้งแต่เด็ก เจนหวังว่า ดิฉันจะช่วยเธอได้ หยก กูจะทำยังไงดีวะไอ้แป้งมันมาเข้าขวัญโคตรน่ากลัวเลยมึง ขวัญเป็นไงเล่ามาเจน เจนบอกว่าในขวัญ เจนขวัญว่าเจนไปนั่งอยู่ที่ริมโซฟาบ้านเช่าหลังนั้น เหมือนว่าเจนกำลังนั่งอ่านหนังสือที่โซฟา ในเวลากลางคืน มีหมาปลอมวิ่งเล่นไปมาอยู่ในบ้าน กับลูกบอลกลมๆพอนั่งไปก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ร้องไห้ฮือฮือฮือตลอดดังมาจากหน้าบ้าน ในฝันของเจน เลยเปิดประตูบ้านออกไปก็เห็นแป้ง มายืนแก้ผ้าล่อนจ้อนผมยาวรุงรัง ยืนตัวผอมกว่าปกติ ตามตัวมีแผลเหวอะหวะคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง ใบหน้าของแป้งที่เห็นในฝันก็คือดูซีดคล้ำไปทั้งใบหน้า มีเลือดไหลออก ทั้งลูกตาและจมูกปากก็แหว่งปากและแหว่งโหว่จนเห็นฟันใน ในฝันเจนว่าแป้งเหมือนพยายามจะพูดนะ ปากขยับ แต่ไม่มีเสียงพูดได้ยินแต่เสียงฮือๆอย่างเดียว พอเจนตกใจตื่นผวาก็ไม่กล้าหลับต่อ ลุกขึ้นมานั่งอ่านหนังสือเลย แล้วไม่ใช่คืนเดียวที่เจน เข้าฝันแป้ง แบบ สภาพ ทุเรศทุรังนั้น ทุกครั้งที่ฝันเห็นมันจะวนอยู่ที่บ้านหลังนั้น บางคืนก็ฝันว่าเปิดประตูห้องนอนเข้าไปนอนเจอแป้ง นั่งผอมแผลเต็มตัวอยู่บนเตียงบางครั้งก็ฝันว่าแป้งเดินไปมาอยู่ที่หน้าบ้าน แต่ทุกครั้งที่ฝันเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ละครั้ง คือแป้งจะมาในสภาพเดิมทุกทีคือไม่ใส่เสื้อผ้า เนื้อตัวผอมติดกระดูกผมยาวรุงรังตามตัวมีแต่แผลเน่าๆแล้วเอาแต่ร้องไห้พยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เจนก็พูดไม่ได้ไม่มีเสียง เจนฝันเห็นสภาพแป้งและก็กลัวทุกครั้ง เจน จิตตกนอน กลัวจนว่ากลัวการนอนกลัวการจะหลับ ไปที่บ้านหลังนั้น กลัวเห็นสภาพของเพื่อนที่อยู่ในสภาพนั้น เจนจึงโทรหาดิฉันให้ดิฉันช่วย เพราะเจนรู้ดีว่า ฉันสัมผัสเรื่องอะไรพวกนี้ฉันไม่ค่อยกลัว <coughs> ดิฉันก็เลยไป เราก็เลยพากันไปที่บ้านเช่าหลังนั้นของแป้ง ซึ่งก็ยังไม่มีใครมาเช่า เราไปด้อมๆมองๆจนเจ้าของบ้าน เขามาถามว่ามีอะไรกันเหรอหนู คงคิดว่าฉันจะมาเช่าบ้านนี่แหละ เจ้าของบ้านก็ จำเจนได้เพราะเคยมาบ่อยๆเจนก็เลยเล่าความฝันให้เจ้าของบ้านฟังและ เหตุผลที่มาเจ้าของบ้านพอรู้ก็อนุญาตให้ตามสะดวกเลย ก่อนจะกระซิบกระซาบถามดิฉันและเจนว่า คนที่เป็นเพื่อนบ้าน ของบ้านหลังนี้จะบอกให้แกฟังเหมือนกันว่าเห็นอะไรแปลกๆในบ้านทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่เช่นไฟในห้องนอนเปิดเอง เหมือนมีเงาเดินในบ้านมาตลอดแล้วมีเสียงร้องไห้ฮือๆแว่วมายามดึกๆดื่นๆบางคืน จนคนข้างๆบ้านข้างเคียงผวากันไปหมด แกก็ว่า จะไปหาสินแสหมอผีมาจัดการอยู่ เจ้าของบ้านแกว่า ของเป็นแป้งแน่ๆต้องเป็นแป้ง เพราะ หลังจากที่แป้งตายไปก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ดิฉันก็สัมผัสอะไรบางอย่างในบ้านหลังนั้น ไม่ได้เลยก็เป็นบ้าน ธรรมดาหลังหนึ่ง ถ้าแป้งอยู่ที่นี่จริงดิฉันคงจะได้สัมผัสไป ตามความสามารถ ที่มาตั้งแต่เด็กพยายามที่จะนั่งสมาธิ ก็ไม่ได้ส่งกระแสจิตไปถึงแป้ง แป้งอยู่ที่นี่หรือเปล่าถ้ามาก็ช่วยมาเข้าฝันเราหน่อย แล้วเราจะช่วยจัดการกับเจน คิดในใจว่าถ้าแป้งเป็นวิญญาณ อยู่ที่นั่นก็คงจะ มาเข้าฝันฉันแน่ๆแต่ผ่านไป3 คืน ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมา ดิฉันก็โทรไปบอกเจน ว่าไม่ฝันอะไรเลย ไม่รู้ทำไมปกติฉันจะมีเซนส์อยู่ทางด้านนี้ แต่หนนี้รับสัมผัสไม่ได้เลย สวนทางกับเจน ทั้งยังคงฝันเห็นแป้ง และ ก็มาในสภาพเดิมตลอดเจนโทรมาร้องไห้กับดิฉันว่า จะไม่ไหวแล้วไม่รู้ว่าแป้งต้องการอะไรมาเข้าฝันตลอดน่ากลัวแบบนี้ จนเจนเสียสุขภาพไปเรื่อยๆเพราะต้องตื่นจากการฝันเห็นแป้ง จนเจนได้กลับบ้านในช่วงสงกรานต์เจนก็เลยแวะไปที่บ้านของแป้ง ไปเล่าความฝันให้พ่อแม่แป้งฟัง แม่ของแป้งได้ฟังก็รับรู้และก็เล่า ให้ ฟังกลับมาว่าไม่ใช่แค่เจนฝันน้องชายของแป้งอายุ12 ปีก็ฝันเห็นแป้งในสภาพเดียวกันกับที่เจนฝันเลย แต่ไม่ได้ฝันบ่อยเท่าเจน แต่ก็ทำให้น้องชายแป้งหวาดกลัวอย่างมากน้องชายแป้งพอรู้ว่าเจนก็ฝันแบบที่ตัวเองฝันเหมือนกับแป้ง ก็ขนลุกทั้งตัว และบอกว่า พี่แป้งมายืนร้องไห้ในฝันที่ข้างบ้านตัวสูง จนหน้าอยู่ถึงหน้าต่างเลยบ้านเลย แล้วในความฝันของน้องชายอยู่ที่ชั้นสอง และห้องน้องชายอยู่ที่ชั้นสอง แต่เห็นแป้งมายืนร้องไห้แต่ไม่ใส่เสื้อผ้าในสภาพบาดแผล เกลอะกรังอยู่ตรงหน้าต่างพอดี แม่ของแป้งบอกบังเกิดความทุกข์ร้อนหมองใจ ก็ รู้ว่ามีคนฝันเห็นแป้งในสภาพตรงกันเป๊ะถึงสองคนทั้งๆที่อยู่ไกลกัน ก่อนหน้านี้น้องชายของแป้งก็เล่าให้แม่ฟังแม่ก็เฉยๆคิดว่าน้องชายคงจะเก็บเรื่องเอามาฝันไปเอง แต่พอมารู้ว่าเจนฝันลักษณะคล้ายๆกัน แถมแม่เองก็ ยังทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้อยู่ตลอด แต่ก็เหมือนวิญญาณของแป้งจะไม่ได้รับผลบุญนั่นเลย ก็ยังคงมาเข้าฝันเพื่อนๆและน้องๆไปเรื่อย จนเป็นคนเสียสุขภาพจิต ความเป็นห่วงของแป้ง แม้จะตายจาก กันไปแล้วแม่ของแป้งก็ชวนเจนและพ่อแม่รวมทั้งน้อง แป้งไปหาพระอาจารย์ที่นับถือที่วัด แห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชก็เลยเล่าอาการให้ฟัง หลวงท่านก็นั่งนิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนเปรยออกมาว่า ดวงวิญญาณของลูกสาวโยมดวงนั้นตายไปไม่ได้กลายไปเป็นผีธรรมดาทั่วไป ที่ทำบุญอุทิศ ให้แล้วจะไม่อิ่มเอมมีความสุข ลูกสาวของโยมกำลังเสวยวิบากกรรมในภพภูมิของเปรต อาตมา ก็ไม่รู้หรอกนะว่าลูกสาวโยมไปทำบาปกรรมหนักหนาอะไรมา แต่ก็หนักหนาพอดู ทำบุญไปให้ ก็ได้รับเพียงเล็กน้อย หรือไม่ได้รับเลยเพราะกรรมที่กระทำไว้มันบดบังไว้หมด ไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นเลยคงต้องรอ ให้ถึงศาสตร์เดือน10ก่อนนู่น ถึงจะได้รับเต็มที่ โยมก็ ทำเอาตอนนั้นให้มากๆเถอะ แม่ของแป้งพยายามจะสอบถามวิธี ที่จะช่วยเหลือ ได้อย่างไรบ้างเพราะสงสารแป้งจับใจ ส่วนแจนนั้นนั่งสะอึกอยู่ในใจเพราะคิด ว่าแป้งคงเคยทำบาปกรรมหนักอะไรมาแต่ก็ไม่ได้ปริปากบอกไป เจนกลับมาแล้วโทรเล่าเรื่องให้ดิฉันฟัง ถึงเรื่อง ที่ไปรู้มาสภาพของแป้งที่เห็นในฝันคือสภาพของการ เป็นเปรตดิฉันเข้าใจตลอดว่าเปรตมันควรจะ ตัวสูงๆเท่าต้นยาง มือใหญ่ปากจูแต่พอได้รู้จักเจน ก็ได้รู้เลยว่าเปรตไม่ใช่มีแต่รูปร่างสูงใหญ่แบบนั้นเสมอไป บางตนก็มีลักษณะธรรมดาเพียงแต่ดูแลน่ากลัวน่าเวทนาเท่านั้นเอง แป้ง เองก็เคยทำกรรมหนักมาตลอดชีวิต ในด้านกาเม แถมบุญก็ไม่ทำบาปก็ปรากฏชัดพอตายลงไปก็ต้องเสวยวิบากกรรมในภพเปรต ต้องแก้ผ้ารับความทรมานไปเรื่อยๆแบบนั้น และแล้ววันศาสตร์เดือน10ปีที่ผ่านมา เจนก็ไปทำบุญให้แป้ง หวังอยากให้แป้งได้รับส่วนบุญส่วนกุศลตามความเชื่อ ว่าในวันนั้นเปรตจะได้รับการปลดปล่อยจากภพภูมิให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติญาติ เจนบอกว่าเจนเริ่มไม่ค่อยฝันเห็นแป้งแล้ว แต่ก็ยังฝันเห็นอยู่บ้าง ฝันทีไรก็ตกใจ โทรมาหาให้ฉันปลอบขวัญทุกที แล้วตอนนั้น ที่เจนเชื่อเรื่องบาปกรรมและพบความหลังตาย เธอบอกว่าเธอกลัว กลัวจะตายไปแล้วต้องไปเป็นเหมือนแป้ง ปกติเจนไม่ค่อยทำบาปทำกรรมอะไรนักอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เจนกลายเป็นพวกชอบเข้าวัดทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิ ผิดกับสาวๆวัยรุ่น ในสมัยเดียวกันมาก ส่วนตัวดิฉันนั้นก็เชื่อสนิทใจมานานแล้วว่าเรื่องวิญญาณและ เรื่องภพภูมิมีจริง แต่เพิ่งมากระจ่าง ในเรื่องของเปรต ต่อเมื่อได้รับ รู้เรื่องของแป้งมานี่เอง สมแล้วที่แจนเคยด่าแป้งสมัยยัง มีชีวิตอยู่ อีเพื่อนเปรต ก็ เลยเป็นไปเปรตจริงๆ สมคำดังว่า เรื่องของเปรตก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ สำหรับเรื่องราว นี้ก็ขอบคุณ คนที่เล่ามาแล้วก็ หยกและแจนนะครับ แล้วก็ ขอส่งให้ดวงวิญญาณของ บุกแป้งคนที่ตายไปแล้ว ขอให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญนะครับ ให้เกิดในภพภูมิที่ดี นะครับ ขอบคุณครับ และสมาชิก ที่ติดตามทุกคน ก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับหมั่นสร้างทำบุญกัน และเกิดชาติหน้า จะได้ มีความสุขความร่ำรวยความสบายนะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ